นะคะ เราจะมาบันทึกรายการนะคะ ในวันที่ สี่ มกราคมนะคะ ขายขายสดกีตาร์เป็นเงินสดเครื่องละ เก้าพันสองร้อย บาท จำนวน สี่ เครื่องให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดสยามมิวสิคเพลเน็ตโดย โดยออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเลขที่ เอส อาร์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะคะ เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow นะคะ ในที่นี้เราจะบันทึกใน invoice สินค้านะคะ ขายสดค่ะ สำนักงานใหญ่ขายสดนะคะ จะไม่มีรายการนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม ค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้เครื่อง running ให้นะคะ ให้เรามาที่วันที่ เอกสารนะคะ ในในวันในวันนี้เป็นวันที่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ค่ะ รหัสสินค้ามีนะคะ ให้เราชื่อลูกค้าให้ใส่จุด enter ค่ะ เลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้นะคะ คือ ห้าหมื่นสองพันสอง บาทนะคะ กดโอเคค่ะ หน่วยเงินใส่จุด enter ค่ะ เป็นบาทนะคะ เลือกค่ะ เรามาที่ชื่อสินค้านะคะ ใส่จุด enter เลยค่ะ ขายกีตาร์นะคะ เลือกกีตาร์ค่ะ จำนวน สี่ เครื่องนะคะ ราคา โอเคค่ะ ราคา เก้าพันสองร้อย ต่อหน่วยนะคะ Enter ค่ะ จะได้เป็นโอเคค่ะ เครื่องจะ running ให้นะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ บันทึกค่ะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด no ค่ะ กด escape ออกค่ะ เราจะได้รายการค้าในวันที่ สิบ มกราคมนะคะ escape ออกค่ะ